ชาวบ้านในจังหวัดพะเยาต่างพากันนำดอกไม้ธูปเทียนมาเซ่นไหว้เพื่อขอโชคลาภกับต้นตะเคียนทองคู่อายุกว่าห้าร้อยปีบริเวณหน้าวัดบ้านตอมดงหมู่ที่ห้าตำบลบ้านตอมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นต้นตะเคียนทองคู่เก่าแก่มาหลายชั่วอายุคนแล้วสำหรับต้นตะเคียนคู่มีลำต้นสูงสามสิบเมตรขนาดลำต้นสิบคนโอบยืนต้นเคียงคู่กันอยู่หน้าวัดบ้านตอมโดยมีแม่น้ำตอมคั่นกลางซึ่งต้นตะเคียนทองคู่นี้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นต้นตะเคียนทองโบราณมีอายุเก่าแก่และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่จากการสังเกตต้นตะเคียนทองคู่นี้พบว่าเป็นคู่เดียวที่มีอยู่ในจังหวัดพะเยามีขนาดลำต้นสูงและใหญ่ซึ่งโดยทั่วไปจะพบว่าจะมีต้นตะเคียนทองเดียวซึ่งชาวบ้านตำบลตอมได้ร่วมกันทำการอนุรักษ์ไว้ นายสุรวิทย์วงศ์ปัญญาอายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นชาวบ้านกล่าวว่าต้นตะเคียนทองคู่ดังกล่าวอยู่คู่กับบ้านตอมมาหลายชั่วอายุคนแล้วซึ่งคาดว่าต้นตะเคียนทองคู่นี้จะมีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าต้นตะเคียนทองคู่เป็นต้นไม้เก่าแก่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกันรักษาอยู่และเป็นที่เคารพของชาวบ้านรวมถึงเป็นที่พึ่งทางใจปกปักรักษาชาวบ้านให้อยู่ดีมีสุขและยังให้โชคลาภกับชาวบ้านอีกด้วย ทั้งนี้พบว่าบริเวณต้นตะเคียนคู่มีชาวบ้านนำธูปเทียนและนำเอาแป้งลูบๆถูๆเพื่อจ้องมองหาตัวเลขตามลำต้นของตะเคียนซึ่งบางคนก็ได้สองตัวบางคนได้สามตัวบางคนใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชค ขณะเดียวกันมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็นำลอตเตอรี่มาขายกับกลุ่มชาวบ้านด้วย ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน ตำรวจบุรีรัมย์รวบตัวหนุ่มเมายาเพี้ยนทุกห้าโมงเย็นโดยตั้งห้าข้อหาหนักหลังก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านโดยใช้หนังสติ๊กยิงสุนัขจนได้รับบาดเจ็บหลายตัวทำลายทรัพย์สินของทางราชการโดยชาวบ้านเดือดร้อนมานานกว่าสองปีแล้วแต่ยังไม่มีใครไปแก้ปัญหาได้จนกระทั่งมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน จากกรณีชาวบ้านการะโกหมู่ที่เจ็ดตำบลแดนดงอำเภอแดนดงจังหวัดบุรีรัมย์ได้ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักโดยไม่สามารถใช้ชีวิตให้อยู่ตามปกติได้ โดยทุกวันก่อนห้าโมงเย็นจะต้องปิดบ้านเพื่อเข้านอนเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากอันธพาลประจำหมู่บ้านโดยชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมานานกว่าสองปีแต่ไม่มีใครมาดำเนินการกับนายประสิทธิ์ตูมรำอายุสามสิบห้าปีผู้ก่อเหตุทั้งใช้หนังสติ๊กยิงสุนัขจนได้รับบาดเจ็บหลายตัวใช้ไม้ทุบหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการรวมถึงทำลายรถของชาวบ้านด้วยการยิงหนังสติ๊กเป็นประจำล่าสุดตำรวจสภ.แคนดงได้ตามไปจับกุมนายประสิทธิ์ได้ที่บ้านพักซึ่งยังอยู่ในอาการมึนเมาพูดจาวกวนตำรวจยังไม่สามารถสอบสวนอย่างละเอียดได้ถึงสาเหตุแรงจูงใจที่ก่อเหตุดังกล่าว ซึ่งจากหลักฐานพบว่ามีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายจริงมีสุนัขบาดเจ็บหลายตัวและทรัพย์สินของชาวบ้านได้รับความเสียหายรวมถึงระหว่างการเข้าจับกุมตัวนายประสิทธิ์ได้นั่งมั่วสุมดื่มสุรากับเพื่อนอีกหลายคนในช่วงของพรกฉุกเฉินและเมื่อตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีสีม่วงเบื้องต้นตำรวจตั้งห้าข้อหาคือบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนทำให้เสียทรัพย์กระทำการอันเป็นการทารุณกรรมต่อสัตว์ร่วมกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมั่วสุมดื่มสุราและเสพยาเสพติด ทางด้านนายสันติดีชัยรำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลแดนดงกล่าวว่าที่ผ่านมาได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านเป็นประจำแต่ไม่สามารถยับยั้งความบ้าคลั่งของเขาได้จนมีเสียงวิจารณ์ว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ทำงานซึ่งยอมรับว่าหนักหนาสาหัสกับนายประสิทธิ์หลังจากตำรวจจับตัวไปแล้วชาวบ้านรู้สึกโล่งอกหลังจากนี้คนจะกินได้และนอนหลับ วาทิตแสนทุปีรายงาน อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเพชรโพธารามซึ่งเป็นเจ้าของเพลงรักคนชื่อน้อยและเพลงตชดขอร้องชีวิตตกอับโดยทางด้านตชดและบินบรรลือฤทธิ์พระเอกใจบุญพร้อมกับคณะเข้าเยี่ยมพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยพันตำรวจโทอรรถพลแพรสะอาดผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามเจ็ดเดินทางไปพร้อมกับตชดอีกสิบสองนายที่บ้านของนายเพชรโพธารามในตำบลคลองคอยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจกับอดีตนักร้องเจ้าของเพลงตชดขอร้องพร้อมกับให้ความช่วยเหลือโดยนำเงิน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมสิ่งของมอบให้และกล่าวให้กำลังใจ ในขณะเดียวกันคณะของบินบรรลือฤทธิ์พระเอกหน่วยกู้ภัยร่วมกตัญญูพร้อมกับคณะได้เดินทางไปร่วมให้กำลังใจกับสองสามีภรรยาด้วยโดยมอบเงินจำนวน สามหมื่น บาทเพื่อเป็นกำลังใจกับอดีตนักร้องผู้อาวุโสวัยเจ็ดสิบกว่าปีที่สู้ชีวิตแต่ขาดญาติมิตรเหลียวแลอีกทั้งเหตุวิกฤตเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาซ้ำเติมชีวิตความเป็นอยู่ด้วย สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน ที่วัดหนองมะนาวอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าวเข้าไปสังเกตการณ์ในงานศพของนายจิตรกรธนันวงศ์หนุ่มโรงงานเฉี่ยวหัวลากที่ถูกเฉี่ยวชนและทับร่างเสียชีวิตที่หมู่ที่เก้าตำบลหนองขามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยภายในศาลาวัดมีบรรยากาศโศกเศร้ามีเพียงญาติๆและเพื่อนๆจากโรงงานเดียวกันมาร่วมงานศพในขณะที่ญาติผู้ตายนายบรรวัฒนันวงศ์ได้เปิดเผยผ่านผู้สื่อข่าวว่าขอให้เห็นใจคู่กรณีว่าเป็นคนจนมีความเดือดร้อนต้องหยิบยืมเงินทองและกู้เงินเพื่อมาประกอบพิธีศพเนื่องจากครอบครัวเป็นคนจนทำงานโรงงานเท่านั้นจึงเกิดความเดือดร้อนและอยากจะวอนขอความเห็นใจจากฝ่ายคู่กรณีให้สงสารกันบ้างโดยที่ผ่านมายังไม่เห็นแม้แต่เงาหรือมามอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพแต่อย่างใดมีเพียงนายวรวิทย์ทิพย์อักษรคนขับรถหัวลากคันก่อเหตุได้นำพวงหรีดมาเคารพศพและมอบเงินช่วยเหลือไว้จำนวนหนึ่งพร้อมกับกล่าวขอโทษและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นส่วนคู่กรณีต้นสังกัดยังไร้วี่แววในขณะที่งานยังคงต้องตั้งอีกหลายคืนเพราะติดวันที่เผาร่างไม่ได้จึงทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิมทำให้ต้องยืมเงินและกู้เงินเข้ามาเป็นค่าใช้จ่ายจึงอยากวอนขอความเห็นใจจากคู่กรณีด้วย ในขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บอกให้จัดการศพให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาว่ากันในเรื่องของคดีต่อไป สมชายแก้วนุ่มรายงาน ฐานปฏิบัติการชุดเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ ซึ่งตั้งอยู่บ้านลูโบซามาหมู่ที่แปดตำบลป่าเสมัดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยพันโททวีรัตน์เบญจาธิกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ ได้สนองนโยบายผู้บัญชาการทหารบกโดยใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติหน้าที่นำผู้ใต้บังคับบัญชาจัดทำโครงการทหารพันธุ์ดี โดยใช้พื้นที่ตั้งของฐานปฏิบัติสองส่วนจากสี่ส่วนเพื่อทำเป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริโดยปลูกพืชผักปลอดสารพิษและแปลงปศุสัตว์เลี้ยงไข่ไก่และเป็ดไก่เพื่อนำผลผลิตที่ได้จำหน่ายในราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งอาศัยอยู่พื้นที่บ้านลูโบซามาจำนวนกว่าสามร้อยครัวเรือนซึ่งได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างงานและขาดรายได้ โดยแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริจัดทำขึ้นในพื้นที่ว่างทางด้านขวามือของที่ตั้งฐานในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษโดยพืชผักที่ปลูกเป็นพืชปลอดสารพิษใช้ปุ๋ยธรรมชาติจากมูลสัตว์ส่วนพันธุ์พืชเจ้าหน้าที่ทหารได้ไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชที่จำหน่ายตามท้องตลาดโดยใช้กำลังพลที่ว่างจากเวรยามสลับผลัดเปลี่ยนการรับผิดชอบโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่คือกลุ่มจัดหาและเพาะเมล็ดพันธุ์และกลุ่มปลูกเมล็ดพันธุ์และดูแลรักษา โดยพืชที่ปลูกอาทิบวบเหลี่ยมพริกหยวกมะเขือเปราะฟักถั่วฝักยาวผักบุ้งพริกขี้หนูผักกวางตุ้งและถั่วพลูโดยนำออกจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องประชาชนได้ซื้อหาไปบริโภคในทุกวันเสาร์ของสัปดาห์รวมทั้งอนุญาตให้ประชาชนที่สนใจเข้าไปเรียนรู้เพื่อนำไปต่อยอดใช้พื้นที่ว่างที่บ้านสร้างอาชีพเสริมเพื่อทำเป็นรายได้มาเลี้ยงครอบครัวหลังจากเสร็จสิ้นการกรีดยางซึ่งเป็นอาชีพหลัก ส่วนแปลงปศุสัตว์ได้จัดทำขึ้นที่บริเวณด้านหลังของที่ตั้งฐานในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษเช่นกันโดยใช้พื้นที่สร้างเป็นกระต๊อบไม้ไผ่มุงด้วยหลังคาจากหลังเล็กๆและได้ขุดแอ่งน้ำขนาดเล็กไว้รวมทั้งได้นำล้อยางรถยนต์ที่เสื่อมสภาพมาใช้เป็นที่สำหรับไก่และเป็ดออกไข่โดยเจ้าหน้าที่ทหารได้ซื้อพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ไก่ไข่เป็ดไข่และไก่เบตงจากท้องตลาดและนำมาขยายพันธุ์เองจนปัจจุบันมีไก่ไข่จำนวนเก้าสิบตัวเป็ดไข่จำนวนแปดสิบตัวเลี้ยงด้วยอาหารจำพวกหยวกกล้วยนำมาบดผสมกับรำข้าวและเศษอาหารที่ทหารรับประทานแต่ละมื้อ ปัจจุบันสามารถเก็บไข่ไก่และไข่เป็ดได้วันละประมาณ สองถึงสาม แผง โดยใช้พื้นที่ป้อมจุดตรวจจุดสกัดหน้าฐานปฏิบัติการกลายสภาพเป็นร้านค้าขนาดเล็กเพื่อวางจำหน่ายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด อาทิถั่วฝักยาวท้องตลาดจำหน่ายกิโลกรัมละสามสิบบาทแต่ทหารจำหน่ายเพียงกิโลกรัมละสิบห้าบาทมะเขือเปราะท้องตลาดจำหน่ายกิโลกรัมละยี่สิบบาทแต่ทหารจำหน่ายเพียงกิโลกรัมละสิบบาทไข่ไก่เบอร์หนึ่งท้องตลาดจำหน่ายแผงละเก้าสิบบาททหารจำหน่ายแผงละเจ็ดสิบบาท และไข่เป็ดท้องตลาดจำหน่ายแผงละหนึ่งร้อยบาททหารจำหน่ายเพียงแปดสิบบาทเป็นต้น นูอาริซายายิริรายงาน